พี่มิว จะสิ้นปีแล้วเราไปเที่ยวกันไหม
อืมไปสิบีม
ไปเที่ยวในประเทศหรือต่างประเทศดี แต่บีมอยากไปต่างประเทศอ่ะบีมยังไม่เคยไปเลยนะ
บีม พี่มีอะไรจะบอก
อะไรเหรอ
คือพี่
พี่อะไร
พี่ตกงาน
ฮะ ตกงาน
ใช่
ตกงานแบบนี้พี่มิวก็ไม่มีเงินมาแต่งบีมนะสิ หรือถ้าแต่งไป พี่มิวจะต้องมาเกาะบีมกินแน่ๆ
พี่ไปสมัครงานมาหลายที่แล้ว แต่ก็ไม่มีที่ไหนรับพี่เลย พี่เลยอยากให้บีมช่วยฝากงานให้พี่หน่อยได้ไหม
แต่บริษัทบีมยังไม่เปิดรับตำแหน่งที่พี่มิวทำอยู่นะ
ไม่เป็นไร พี่เป็นคนงานก่อสร้างก็ได้ พี่ทำได้หมดขอแค่มีงานทำ
โอ๊ยแล้วถ้าคนอื่นรู้ว่าเป็นแฟนกันแถมยังเป็นคนงานก่อสร้างอีกแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย
นะบีมนะ ถ้าบีมไม่ฝากงานให้พี่ พี่คงต้องขอเงินที่บีมยืมพี่ไปคืนมาก่อน
ก็ได้ บีมฝากงานให้ก็ได้ แล้วพี่ก็อย่าบอกใครนะว่าเรารู้จักกัน แล้วก็ห้ามขึ้นไปบนออฟฟิศเด็ดขาด เข้าใจไหม
เข้าใจ ขอบคุณนะบีมที่ช่วยพี่
นาย ไม่กินเหรอ
ผมยังไม่หิวครับ
ไม่รีบกิน เดี๋ยวหมดเวลาพักก็ไม่ได้กินหรอก
ไม่เป็นไรครับ บีม คุณบีม ทานข้าวด้วยกันไหมครับ
ไม่อะ ฉันจะไปพบลูกค้า
ครับ
ที่รักที่รักอยู่ไหนครับ ที่รัก ที่รักอยู่ไหนเอ่ย ที่รักครับ ที่รัก ที่รักอยู่ไหนครับ นี่นาย เห็นแฟนฉันไหม
แฟน
ใช่
คุณบีมเหรอครับ
ก็ใช่นะสิคิดว่าเป็นแกหรือไง สรุปเห็นไหม
ออกไปข้างนอกเมื่อกี้ครับ
เออขอบใจ
สรุปนี่มันเรื่องอะไรกันแน่บีม
ฟังนะ คุณไอซ์คือแฟนใหม่ของบีม บีมตั้งใจจะเลิกกับพี่มิ้วอยู่แล้ว
แล้ว ทำไมบีมถึงให้พี่มาทำงานที่นี่
บีมตั้งใจให้พี่เห็นด้วยตัวเองไง ว่าบีมมีแฟนใหม่ ส่วนเรื่องนี้ บีมหางานใหม่ให้พี่มิ้วแล้ว ถือว่าชดใช้หนี้ที่เคยยืมไปก็แล้วกันนะ
แค่ใจชั่วคราวที่เธอนั้นเอามาเพื่อแก้เหงาแทนบางคนเท่านั้นใจที่ให้ไป หากไม่สำคัญขอคืนให้ฉันดูแลเองได้ไหม วันหนึ่งที่ ฉันเจอใคร คนที่พร้อมดูแลหัวใจ ฉันจะยกให้เขาไป
อ่ะ ฉันแบ่งให้ เห็นว่าตอนเที่ยงนายยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวทำงานไม่ไหวนะ
ขอบคุณนะครับ แต่ผมยังไม่หิว
ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายเป็นอะไร แต่นายไม่ต้องคิดมากหรอก เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเอง แต่ตอนนี้นายต้องกินข้าวก่อน ถ้าไม่กิน ฉันจะป้อนแล้วนะ อ่ะ กินสิ
ผมไม่หิว
ไม่ได้ต้องกิน
ก็บอกแล้วไงว่าผมไม่หิว
ถึงไม่หิว ฉันก็จะป้อน อ่ะ
ผมกินเองก็ได้ครับ
ก็แค่เนี้ย ข้าวเหนียว อ่ะ แล้วก็กินให้หมดเลยนะ จะได้มีแรง เข้าใจไหม
อืม เข้าใจแล้ว
นี่เธอ
คะคุณบีม
เธอคบกับ นายมิวเหรอ
เออ คือ
ทำไมเหรอครับคุณบีม
เปล่า ฉันแค่จะมายินดีด้วยเฉยๆ ดีใจด้วยนะ ได้เจอเนื้อคู่สักที แต่วาสนามันต่างกันอะเนอะ ฉันมีแฟนใหม่เป็นถึงผู้จัดการ ส่วนนายวาสนาน้อยไปหน่อย มีแฟนเป็นคนงานก่อสร้างเหมือนกัน <laughs>
ที่รัก
ค่ะที่รัก
เราไปทานข้าวกันดีกว่า
ค่ะที่รัก บีมกำลังหิวอยู่พอดีเลย
มิว คุณบีมเขาเป็นแฟนเก่ามิวเหรอ
ใช่ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้คิดอะไรแล้ว เพราะคุณทำให้ผมรู้ว่าความรักมันคือความหวังดี และความห่วงใยของกันและกัน แล้วผมก็มั่นใจแล้วด้วยนะ ว่าใครที่พร้อมจะใช้ชีวิตไปกับผม และผมก็มีบางอย่างจะบอกคนนั้นด้วย
วันนี้พวกเธอสองคนมาทำงานสาย
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
พอดีพวกผม
ไม่ต้องมาแก้ตัว ฉันจะหักเงินพวกเธอ คนละ2,000
ฮะ 2,000
มันไม่เยอะไปเหรอคะคุณบีม
ไม่เยอะหรอก เพราะว่าฉันหักตามราคาหน้างานที่มันเสียหาย
แต่พวกเรา
แล้วผู้จัดการไม่ถามถึงเหตุผลหน่อยเหรอครับ ว่าทำไมพวกเราถึงมาสาย
ที่รัก บีมว่าที่พวกมันมาสาย เพราะพวกมันไปจดทะเบียนสมรสมาละมั้ง
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
<laughs> คงไม่มีปัญญาแต่งละสิ ได้ทำได้แค่จดทะเบียนสมรส
ไม่ใช่ค่ะ พวกเราไม่ได้ไปจดทะเบียนสมรสกัน
แล้วพวกเธอไปไหนกันมาล่ะ อย่าบอกนะว่าพวกเธอสองคนไป
ใช่ค่ะ
อุ๊ย ยอมรับแบบหน้าไม่อายเลยอ่ะ
ที่ออมบอกว่าใช่ค่ะ ออมหมายถึง พวกเราไปขึ้นเงินมาค่ะ
ขึ้นเงิน
ขึ้นเงิน
ใช่ พอดีมิวเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เป็นเงิน36 ล้านบาท
ฮะ36 ล้านบาท
มิวเขาอยากให้ออมไปขึ้นเงินเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็ ให้เงินติดบัญชีไว้5 ล้านเป็นค่ามั่นหมายด้วยนะคะ
จริงเหรอ5 ล้านเลยเหรอ เสียดายอ่ะไม่น่าเลิกของพี่มิ้วเลย น่าจะรอให้ถูกลอตเตอรี่แบ่งเงินกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเลิก โอ๊ยเซ็ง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 
นี่บีม จริงๆพี่ถูกลอตเตอรี่ก่อนที่บีมจะบอกเลิกพี่อีกนะ
หมายความว่ายังไง
พี่แค่อยากลองใจบีม จริงๆพี่ไม่ได้ตกงานหรอก แต่พี่ลาออกจากงาน เพื่อที่จะมาใช้ชีวิตอยู่กับบีมและสร้างอนาคตไปด้วยกัน
งั้น เรากลับมาสร้างอนาคตด้วยกันอีกได้ไหมพี่มิ้ว
คงไม่แล้วแหละ เพราะตอนนี้ คนที่พี่อยากสร้างอนาคตด้วย ก็คือออม ผู้จัดการครับ ผมกับออม ขอลาออกครับ
เออ จะไปไหนก็ไป
ไป
พี่แมวพี่แมวพี่แมวกลับมาก่อนพี่แมวพี่ขอโทษ
บีม นี่มันเรื่องอะไรกัน ไหนบีมบอกว่าบีมโสดไง
ที่รัก บีมขอโทษ อย่าโกรธบีมเลยนะ
ไม่ต้อง ฉันไม่รู้จักผู้หญิงอย่างเธอ ผู้หญิงที่ไม่รู้จักพอ
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้ายขอให้ได้พบเจอให้กรรม